สวัสดีค่ะ FC เหมาหมดแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 ที่ขายไปนะคะ ที่มี 26 ตัว น้องแอนอยู่สวีเดนเหมาไปหมดนะคะ ร่วมทำบุญกับพี่พิมพ์เนาะ ทำบุญโลงศพพร้อมกับผ้าห่อศพค่ะ คลิปนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าน้องแอนเหมาหมดแล้วนะคะ ขอบคุณน้องแอนที่อยู่สวีเดนนะคะ เหมาเสื้อให้พี่พิมพ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจนะน้องแอน ขออานิสงส์ผลบุญที่น้องแอนช่วยในวันนี้ จงส่งผลให้น้องแอนกับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ และน้องสาวน้องแอนที่เกิดเดือนเดียวกันกับพี่วันเดียวกัน ก็ได้ร่วมสร้างกุศลเนาะ พรุ่งนี้พี่พิมพ์ก็จะไปทำบุญโลงศพ และทำบุญผ้าห่อศพด้วย ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน เดี๋ยวพี่จะจดชื่อให้ซินแสสวดให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ผ้าคลิปนี้ก็โดนเหมาไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะน้องแอน พรุ่งนี้จัดส่งให้นะคะ ถึงบ้านแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะน้องแอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ